สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อบรมเรื่องอะไรดี อี พี ที่ สาม ครับ วันนี้ทาง เอ ที Excellence and Activity เราจะไปจัดฝึกอบรมในหลักสูตร disc ทำงานกับทุกคนทุกวัย ด้วยหลัก disc วันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ชนะ กล่ำทรัพย์นะครับ ซึ่งท่านจะไปสอนหลักสูตรนี้ให้กับทาง เอ ที Excellence and Activity บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปดูในคลิปนี้เลยครับ ขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดแล้วไปดูอาจารย์ไก่ติดตามกันได้เลยครับในอบรมเรื่องอะไรดี อี พี สาม ในคลิปนี้ครับไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปหาท่านอาจารย์ชนะ กล่ำทรัพย์นะครับซึ่งต้องบอกว่าท่านอาจารย์ชนะ กล่ำทรัพย์เป็นวิทยากรผู้มากความสามารถมากประสบการณ์อย่างยิ่งครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ วันนี้อาจารย์มาสอนหลักสูตร disc ครับหนึ่งคำถามครับที่เราจะถามท่านอาจารย์ครับว่าหลักสูตร disc เราจะเอาไปใช้ในองค์กรอย่างไรได้บ้างครับอาจารย์ครับ
โอ้อันนี้สำคัญเลยเพราะว่าเวลาที่เราต้องทำงานกับคนอื่นนะครับมันต้องมันต้องเข้าใจคนอื่นเขาด้วยนะครับแต่การที่เราจะไปเข้าใจคนอื่นได้เนี่ยประเด็นสำคัญคือต้องเข้าใจตัวเราเองก่อน
ครับ
เพราะว่าถ้าเข้าใจตัวเราเองแล้วนะครับการเข้าใจคนอื่นไม่ใช่เรื่องยากและอีกอย่างหนึ่งนะครับการเข้าใจตัวเรามันจะได้ปรับที่ตัวเราได้ด้วยนะครับเพราะการที่จะไปปรับคนอื่นอ่ะมันมันยากกว่าปรับตัวเองแต่ปรับตัวเองก็ถือว่ายากแล้วนะครับฉะนั้นหลักสูตรนี้ทำให้เราเข้าใจตัวเราเองได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ ต้องบอกว่าหลักสูตรนี้ดีมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ เหมือนกันหมดเลยครับทุกสีครับมีข้อหนึ่งที่เหมือนกันนอกนั้นก็จะแตกต่างกันตามไทป์ของแต่ละบุคคลฉะนั้นความจริงใจต้องสื่อสารให้เขาเห็นด้วยครับว่าเรามีความจริงใจในการสื่อสารกับเขาถูกไหมการจริงใจแสดงออกทางไหนได้บ้างครับ ท่าทางสายตาน้ำเสียง ถูกไหมอารมณ์มันสื่อถึงความจริงใจได้หมดเลยนะแล้วคนที่อยู่ตรงข้ามก็สามารถสัมผัสได้ถึงความจริงใจไม่ว่ามันจะมาจากอะไรก็ตามถูกไหมครับอันนี้คือเรื่องที่สำคัญเวลาที่เราต้องสื่อสารกันความจริงใจต้องมาเป็นอันดับแรกครับสื่อสารด้วยความจริงใจผมว่าเรื่องนี้มันคือศิลปะอันหนึ่งครับไม่มีรูปแบบชัดเจนมนุษย์เป็นได้ทุกสีไหมครับเป็นได้ทุกไทป์ไหมครับได้นะครับมนุษย์เราเป็นได้ทุกไทป์ครับสาเหตุที่เป็นได้เพราะอะไรครับเราอาจจะโดนงานที่มาบังคับให้เราต้องทำคนบางคนไม่สนใจเลยนะที่จะต้องแบบนั่งทำงานอยู่กับโต๊ะแบบข้อมูลต้องแน่นปึกชีวิตเขาไม่ได้ต้องการเยอะขนาดนั้นแต่เผอิญว่าเนื้องานของเราหรือภาระงานของเราต้องใช้ในข้อมูลที่มันแน่นปึกทุกอย่างต้องเป็นไปตามกรอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
กลับมาแล้วนะครับสำหรับการไปดูท่านอาจารย์ชนะ กล่ำทรัพย์นะครับในการสอนหลักสูตรการทำงานกับทุกคนทุกวัยด้วยหลัก disc นะครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นภาควิชาการแล้วก็มีเวิร์กช็อปนะครับให้กับทางผู้เข้ารับการฝึกอบรมให้ได้ทำนะครับต้องบอกว่าวันนี้หลายคนได้ในสิ่งที่ต้องการและหลายคนก็บอกกับอาจารย์นะครับว่าวันนี้เองครับเราจะเอานำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการทำงานต้องบอกว่าวันนี้คุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับที่อาจารย์ไก่ให้เกียรติ เอ ที Excellence and Activity หรือว่า เอ ที Training ในการบรรยายในครั้งนี้นะครับและท่านไหน อยากอบรมหลักสูตรการทำงานกับทุกคนทุกวัยด้วยหลัก disc ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ครับวันนี้เราไปก่อนก็แล้วกันแล้วพบกันกับอบรมเรื่องอะไรดี อี พี ที่สี่ เราจะไปกันที่ไหนไปคอยดูกันในคลิปต่อไปเลยนะครับวันนี้เราไปก่อนก็แล้วกันครับไปแล้วฮะ ชา